ครับเดี๋ยวอัดเดียววะ หาเดี๋ยวโอเคนะขอกลับจากผมต้นกล้าชนะแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกมมาคิดกลางกันอีกแล้ววันนี้ ลงแรง ไม่ใช่ลงแรงสิผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะกดเริ่มไปเลย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เริ่มต่อสู้ได้มันจะจัดการคู่ต่อสู้ให้เรากันเองนะ คุณก็รู้ว่ามัน
Ready, fight!
ผมก็ได้สู้กับผู้ได้ มาเซ่คุณ ไม่ใช่การเชื่อมต่อ ข้ารู้อยู่ ไม่คุณรถ รถ รับความไวฮะ จะทำไมฮะ จะทำไม ผมบอกว่าผมไม่ได้ ชนะโว้ยไม่ใช่ชนะสิ ชนะนะครั้งแรกแล้วโว้ย ต่อไปข้าต้องสู้กับใครกันเหรอ ไอ้หน้าม่วงนั่นนี่ไอ้มันม่วง ไอ้ทานม่วง โอ้โห สอง รอบ แพ้ ข่าวตัวละครกากๆมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้ม่วงเอ้ย เดี๋ยวนะ แกชนะฉันแต่แกแพ้ตัวนี้ น้ำตาจะไหล เลือกตัวละครใหม่ดีกว่า เป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย เย่ เอาตัวนี้แหละ เริ่มได้ว้าว Ready. Fight! ครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้เราจะคิดเลย เฮ้ย อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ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  ฉันเกลียดแก เกลียดแก ที่หาย ฉันเกลียดแกแล้วเลยนะ โอ้ย ทำไมฉันต้องมาแพ้แกด้วยเนี่ย ข้าจะยอมแพ้ อีกแค่รอบเดียวต้องชนะให้ได้ ขอตัวละครที่มันแปลงร่างได้ เดี๋ยวนะ อันนี้มันนับไหมว่าเป็นในโมกุลเนาะ อย่ามาถามข้าว่ามันคือตัวอะไร เดี๋ยวนะ อันนี้แบบไม่ได้ข้างทีอันนี้แบบข้างแบบ เสื้อผ้าเริ่มขาดแล้วอันนี้ขาดเห็นหัวนมแล้วออกเลย ขาดต้อง Ready, fight!
ทำไมฉันต้องมาแพ้แกด้วยเนี่ย ข้าจะยอมแพ้ อีกแค่รอบเดียวต้องชนะให้ได้ ขอตัวละครที่มันแปลงร่างได้ เดี๋ยวนะ อันนี้มันนับไหมว่าเป็นใน โมกุลเนาะ อย่ามาถามข้าว่ามันคือตัวอะไร เดี๋ยวนะ อันนี้แบบไม่ได้ข้างทีอันนี้แบบข้างแบบ เสื้อผ้าเริ่มขาดแล้วอันนี้ขาดเห็นหัวนมแล้วออกเลย ขาดต้อง Ready, fight!
ชนะสักครั้งจะได้จบคลิป ชนะสักครั้ง ไม่ไม่ไม่ ไม่ โอ้ยเลือดขาดแล้วนิดเดี ยวขอร้อง อย่า ฆ่า ขอโทษ จะฆ่าตัวตายกูจะบ้าตาย กูจะบ้าตายแล้วกูจะบ้าตาย กูจะบ้าตาย เล่นนารูโตะแม่งเลย ผิดเกมอีกแล้วเวน
Ready. Fight!
มันจะพูดเหรอวะ อย่านะ ไม่ใช่เพื่อจะไม่ได้ เห็นยังว่าเห็นไหม ตายรอบเดียว เดี๋ยว มันน่าจะมีตัวประกอบในตู้ แล้วเรามา ออกไปเลย ออกไป ออกไปเลย
ลูกก่อน ลูกแล้ว
ออกไปเลย
แล้ว
โอ้เดี๋ยว มาหมด มาไม่ได้เหรอมา ไม่ใช่เลย
KO.